ทำงานอย่างเดียวไม่คิดจะเล่นเกมเลยเหรอ ก็อยากเล่น แต่ thesis ปอโทก็ยังทำไม่เสร็จเลย แต่ IROK เขาออกบอร์ดใหม่นะเว้ย เนี่ย ดูดิ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องทำงานไม่งั้นก็ไม่เสร็จแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร เนี่ย เอาอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเปิดคอมให้เลยเล่นเลย อืม ไหนๆ ก็มี keyboard มาแล้วก็เล่นสักหน่อยก็ได้เนาะ แกะออกมาเลย อืม เล่นเลย เออ thesis ก็ยังไม่ไม่เสร็จดีอ่ะ แต่มัน นั่นแหละ แกะออกมาเลย เออ อุ้ย สวยด้วย เล่นเลยนะ
One enemy remaining.
ถ้าตอนนี้คุณกำเงินอยู่ สามพันห้าร้อย บาท อยากได้ keyboard เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาเล่นเกม สิ่งที่คุณต้องการคือความเร็ว ความเสถียร แล้วก็เคสอลูมิเนียมทั้งชิ้นแบบพรีเมียม ตัวนี้ครับ น่าซื้อ keyboard ตัวนี้ครับ คือ IROK เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า IROK เนี่ยเป็นแบรนด์ keyboard ที่ผมรีวิวมาก็หลายตัวแล้วนะ ตั้งแต่ที่เขาทำ อาร์ วาย เอ็กซ์ มา สอง ตัวทั้ง เอ็ม ยู หกสิบแปด Pro เอ็ม ยู หกสิบแปด Ultra มาจนถึง IROK เอ็ม จี หกสิบแปด และตัวนี้ครับ IROK เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ดีขึ้นตลอด ทุกครั้งที่เขาส่ง keyboard มาให้ผม สเปคเขามันอัปเกรดขึ้นตลอด และคุณภาพในการผลิตของเขาก็ดีขึ้นตลอด คือเขาเลือกสิ่งที่เขาทำมาดีมากๆแล้วใน IROK เอ็ม จี หกสิบแปด เอามาใส่ใน keyboard ตัวนี้ที่เขา refine มันทำออกมาให้มันดีขึ้นอีก ก่อนอื่นเลยผมจะมาอธิบายสเปคของตัวนี้ก่อน ควักโทรศัพท์ขึ้นมา เพราะว่าจำไม่ได้ keyboard ตัวนี้ actuation ตื้นมากๆ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันตื้นขนาดนี้นะ แต่เขาทำ actuation point ที่ตื้นที่สุดมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิเมตร มันตื้นมากอะแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะตื้นเกินความจำเป็นไหมคือคือคนเราเราเรามนุษย์ธรรมดาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็รู้สึกว่ามันแบบเออมันก็มันก็ตื้นมากแล้วนะคือนั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำมาตื้นขนาดนั้น ถ้าเกิดแบบยอดมนุษย์เออก็ก็คงตอบโจทย์คุณละครับ แต่คือผมเนี่ยเป็นคนกระจอกกระจอกคนหนึ่งอะผมใช้ ผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะว่าเออการที่เราทำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มันจะได้เปรียบมากขนาดไหน อาจจะนิดนึง อาจจะแบบเสี้ยววินาที ต่อไปครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันที่ทุกคนตามหา หรือไม่ตามหา ผมไม่ได้ใช้แต่หลายๆคนใช้นั่นก็คือ SnapTap หรือ SOCD มีมาให้เหมือนเดิมครับ Polling Rate ตามมาตรฐานตลาดณตอนนี้เลย แปด กิโลเฮิรตซ์ ต้องใช้สายที่เสียบดีๆนะ มันก็จะดีมาก แล้วก็สำหรับ Scan Rate ครับ เขาเคลมมาสำหรับ Single Key นะ สองร้อยห้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ก็คือปุ่มเดียวเนี่ย Scan Rate สองร้อยห้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ แต่ถ้ากดมันหลายๆปุ่ม หรือกดมันทั้งแผงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็มาถึง latency ครับ หลายๆคนอาจจะแบบ อุ๊ย latency มันเท่าไหร่เนี่ย มันจะหน่วงไหม ช้าไหม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisecond ครับ ที่เขาเคลมมาในตัวนี้ แล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้แบบว่าเป็นตัวเลขที่หรูหราเหมือนส่วนอื่นที่เขาเคลมมา แต่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เออ มีมาก็ดีนะ นั่นก็คือ G Turbo วี สอง คืออัลกอริทึมในการควบคุมความร้อนใน keyboard ครับ สำหรับ keyboard magnetic เนี่ย ความร้อนน่ากลัว ความร้อนทำให้หลอนได้ ดังนั้นถ้า keyboard ตัวนี้สามารถควบคุมความร้อนได้ดีมากเลยเนี่ย เท่ากับว่ามันจะไม่หลอนครับ สุดท้ายเหมือนกับ keyboard IROK และ ไอ วาย เอ็กซ์ เขามี driver แบบ web-based มา สามารถปรับแต่งได้ทั้งบน Windows และ Mac แล้วใครมันจะไปบ้าปรับแต่งบน Mac ผม <laughs> นั่นแหละครับ คือผมปรับแต่ง keyboard บน Mac เสร็จแล้ว พอผมไปเล่นเกมใน พี ซี ผมก็ไม่ไม่ปรับแล้วครับ อย่าด่าผม <laughs> สเปคมันก็ประมาณนี้แหละ คือใน keyboard magnetic อะหลายๆเจ้าเขาก็แข่งกันเคลมสเปคเราโอ้โหทำได้ดีขนาดนั้นขนาดนี้เร็วกี่ millisec อะไรก็ว่าไปคือทำไปสำหรับคนใช้งานอย่างผมอะมันคือสิ่งที่ผมเห็นหรือรู้สึกได้ขณะการเล่นเกมว่ามัน responsive ไหม มันรู้สึกว่าเออ มันเร็วจริงไหม ด้วยความ feeling อะนะ ผมไม่ได้มีมาตรวัดที่มันเป๊ะๆเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ คือผมก็คนคนหนึ่งที่เล่นเกมแล้วผมรู้สึกว่าเออ มันเร็วด้วยความรู้สึก แล้วมันหลอนไหมเนี่ย ตัวนี้ไม่หลอน ผมเล่นมาประมาณ สอง สาม สี่ เกมได้ คือถึงจะเล่นเกมน้อยลงแต่ก็ยังเล่นอยู่ ก็เอามันไป test บ่อยครั้ง ก็ต้องยืนยันกับทุกคนว่าเสียบสายให้ดีสายที่เขาแถมมาเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าสายมันไม่ค่อยดีหรือเปล่าวะ ผมผมก็เลยคิดว่าเสียบสายที่มันรับรอง polling rate แปด กิโลเฮิรตซ์เลย ชัวร์ๆ ไม่กี่ร้อย ร้อยสองร้อย มีขาย ก็ซื้อสายดีๆ มันเสียบกับ keyboard มันไม่มีหลอนไม่มีอะไรครับ แล้วก็มาถึงในส่วนรีวิวแล้วครับ ทุกคนอาจจะรู้หรือไม่รู้คือผมเป็น keyboard builder สิ่งที่ผมมอง keyboard ผมไม่ได้มองแค่ว่าโอ้ยนี่แม่งเร็วนี่มันช้าอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นคือผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีโอเค เราเล่นไม่ได้เก่งขึ้นขนาดนั้น ผมเล่น เอ็ม เอ็กซ์ ผมก็สกอร์เท่าเดิม ผมเปลี่ยนมา HE ผมก็สกอร์เท่าเดิม คือผมกาก ดังนั้นมันไม่ได้มีส่วนต่างอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมดูคือคุณภาพที่ทุกคนจะได้ทั้งในเนื้องานของการผลิต keyboard ตัวนี้มันคุ้มค่าไหม เริ่มจากเสียง คือ keyboard เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสิ่งที่มัน produce ออกมานอกจาก performance ในการเล่นเกม มันคือเสียงครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาเป็น IROK เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า สีขาว spray coat พร้อมกับ keycap ที่มันมีแสงลอดอะ อาร์ จี บี แบบฉ่ำๆ สว่างๆ แสบตา มันให้เสียงที่ผมรู้สึกว่ามันมันมีความป้องป้องในตัวมันระดับหนึ่งนะ คือด้วยความที่ plate มันเป็นโลหะ เออ อย่างผมเคาะเคาะเคาะเนี่ย คือผมได้ยินเสียงเลยว่ามันป้อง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  แต่ก็แบบ อืม มันมีความป้องในตัวสูง หลายๆ องค์ประกอบอะประกอบกันคือสวิตช์มันเสียงค่อนข้างดัง แล้วก็ plate เป็นโลหะ แล้วในตัวเคสเนี่ยไม่มี weight มาถ่วงน้ำหนักเลย คือเคสตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นก็จริง มีความหนักระดับหนึ่งเลยนะ แต่มันไม่ได้หนักมากพอที่มันจะถ่วงน้ำหนักให้ตัว keyboard มัน เอ่อ ไม่มี resonance คือตอนนี้มันมีความป้องในตัวสูง มันก็จะแบบดัง แต่ไม่เป็นไร คือสำหรับ keyboard ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเสียงที่ โอเค ถ้าใครชอบ keyboard เสียงที่มันดังๆ ก็คงตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็น keyboard ที่เสียงชัด แล้วที่สำคัญเลยคือสวิตช์เนี่ยมันลื่นมาก คือสวิตช์ผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีมากนะ ถ้าใครกำลังมองหาความลื่นตัวนี้ดีมาก มันลื่นในเชิงวัสดุ และมันลื่นมากในเชิง factory lube ดังนั้นถ้าใครกำลังมองหา keyboard ที่มีเสียงดังพอสมควรเลย แล้วสวิตช์ที่ลื่นมาก ตัวนี้ก็ดี อ่ะ ต่อไป feel ในการพิมพ์ คือถึงแม้ keyboard ตัวนี้จะเป็น gasket mount feeling ในการพิมพ์เนี่ยมันแข็ง เพราะว่า plate มันเป็นโลหะ แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับ keyboard magnetic มันไม่ควรจะยวบ ดังนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความแข็งของมันต้องทนมันไปครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับ keyboard แข็งอยู่แล้ว ผมชอบ keyboard ที่มันมีความ firm ความ stable ไม่ต้องการให้มันยวบอะไรมากมาย ดังนั้นตัวนี้โอเค ต่อไป คุณภาพในการผลิตที่ผ่านมา IROK เขาทำ keyboard ผลิตออกมาดีงานสีดี Spray Coating E Coating เขาทำดีมากมาอยู่แล้วตั้งแต่ ไอ วาย เอ็กซ์ เอ็ม ยู หกสิบแปด Pro Ultra ดีมาก IROK เอ็ม จี หกสิบแปด เนี่ยสิ คือผมรู้สึกว่ามันเป็น gasket mount ก็จริง แต่เขายังทำ implementation ออกมาแปลกๆ แต่สำหรับตัวนี้ไม่แปลกครับ ทำออกมาได้ดี คือตัวนี้คือเป็น two piece aluminum case คือมี bottom case ด้านล่างนี้ แล้วก็มี top case ที่อยู่ด้านบนที่มันประกบกัน และ construction ของมันคือ ball catch system ดังนั้นเวลาคุณจะอยากจะแกะออกมาดูข้างใน หรืออยากจะเอาโฟมออกใส่โฟมเพิ่มอะไรอ่ะ มันทำได้ง่ายมาก เราก็สามารถเห็นได้เลยว่านี่มี gasket ที่วางอยู่ มันก็จะมีความยวบแบบ น้อยๆของมันนะนะ แล้วข้างล่างเราก็จะเห็นโฟมที่อยู่เลย คือคุณภาพในการผลิตก็ต้องบอกว่าเขาทำมาได้โอเคมาก ประกอบง่าย หรือออกมาใส่โฟมเพิ่มหรืออะไรเพิ่มเพื่อแก้เสียงป้องๆของมัน หรือใส่แผ่น damp อะไรก็ก็ทำได้ คือผมรู้สึกว่ามันมันสะดวกมาก มันสะดวกกว่าบอร์ดที่ต้องขันสกรูเยอะมากเลย แล้วอ่ะต่อมาดีไซน์ครับ ดีไซน์ keyboard ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่โดดเด่นนะ Layout คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ non exploded arrow ที่มี blocker มาอยู่ข้าง arrow cluster นะครับ blocker มาเป็นรูปโล่ ไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไร ดีไซน์ด้านข้างก็เรียบๆครับ เป็น box on wedge ทั่วไป มันดูเรียบหรูธรรมดา ผมไม่ไม่รังเกียจเลยที่มันจะอยู่บนโต๊ะผม เพราะมันมันมันดูดีมากพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าพลิกตูดมาเท่านั้นแหละครับ ทุกคนจะเจอกับ weird design ที่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ใส่อะไรมา คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าเออปล่อยว่างไปมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เอาสติ๊กเกอร์ยี่ห้อนี่ออกไปให้มันลดความเกะกะหน่อยเนี่ย โดยรวมแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าในราคา สามพันไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยหรอในในร้าน BIG PENGUIN นะนะ อืม คือ สามพันแปดร้อย นี่เหมือนผมจะยังไม่ได้ใส่โค้ดนะ หรือใส่โค้ดแบบถูกๆก็ไม่รู้อะรุ่นเนี้ย สามพันแปดร้อย แต่ผมผมคิดว่าถ้าทุกคนซื้อช่วงเทศกาลในแอปส้มหรือแบบ ที่มันมีโค้ดลดเยอะๆอ่ะผมว่าได้ถูกกว่านี้นะเผื่อๆว่าบางทีเฮ้ยอาจจะ สามพัน ต้นๆ ต่ำๆ สามพัน เลยนะ ในราคาประมาณนี้แล้วได้ Ball Catch System ได้ Gasket Mount ได้ keyboard อลูมิเนียมทั้งชิ้นงานผลิตดีมาก ได้ performance ที่ไม่ได้ขี้หมูขี้หมาเลย ไม่ได้เป็นสองรองใครเลย คนที่ผมรู้จักคือเขาแบบเขามีทั้ง Venom มีทั้ง จี ที หกสิบ เขาเลือกใช้ IROK อ่ะ ผมก็เออไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน <laughs> คือแบบ build Venom custom อย่างดีไปซื้อ IROK มา เฮ้ยชอบว่ะ ที่มันเป็น keyboard ที่ดีมากในราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ย มันขออะไรได้อีกอ่ะ เออ แต่เออสิ่งที่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอย่างหนึ่งนะ ใกล้จะหมดละ คือรูเสียบ ยู เอส บี ครับ ผมเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในรูเสียบ ยู เอส บี ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เอ่ออยู่ตรงกลางสำหรับผมมันดีกว่านะ ก็ขยับมันมาอยู่ตรงกลางหน่อย ก็ผมพอใจแล้ว ไม่ไม่ขออะไรมาก เพราะว่าไอ้รุ่นนี้ก็เป็นบอร์ดเสียบสายเนาะ เราก็ต้องเสียบสาย เราก็อยากใช้สายดีๆของเราสวยๆของเราเสียบมันแล้วก็แบบเอออยู่ตรงกลางแล้วฟึบออกมา อันนี้แล้วแต่คนชอบ สุดท้ายแล้วสรุปว่า keyboard ตัวเนี้ยมันมันดีนะ เล่นเกม ใครที่ไม่ได้อยากประกอบ custom keyboard ใหม่ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอยากได้ keyboard เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อมาใช้งานได้เลย ปรับแต่งในซอฟต์แวร์ง่ายๆ ในเว็บเบราว์เซอร์จบๆเลย ตัวนี้เป็น choice ที่ดีมากเอาเผลอๆอาจจะดีมากที่สุดเลยสำหรับราคาแบบ สามพัน นิด สามพัน กว่าบาท มีไว้ให้เป็น choice ครับ ถ้าใครอยากไปลองใช้ของจริงสามารถไปดูได้ที่ร้าน BIG PENGUIN ครับ ผมจะใส่ลิงก์ Google Map ไว้ให้อยู่จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพหรือนนทบุรีวะ keyboard ดี ร้านก็สวยไปดูกันได้ครับ คือถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าโอเคชอบ keyboard ตัวนี้มาก ดูรีวิวนี้แล้วบอกโหอยากได้อะแกล้งๆกดลิงก์ใน description ดูครับ แล้วก็กดซื้อ จะเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของเราเป็นอย่างมาก ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าชอบรีวิวครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันฟรีนะ ถึงจะไม่ได้ซื้อ keyboard เนี่ย กดไลค์ก็ฟรี กด subscribe ก็ฟรี จะเป็นการสนับสนุนเราอีกทางหนึ่งได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ตอนนี้ไปฟังเสียง keyboard ก่อน สวัสดีครับ